บูชาเครื่องไหว้ไว้บริการท่าน
สวัสดีครับ
ไหว้พระเชิญเลือกตามกำลังศรัทธาของท่านได้เลยนะครับ
ตอนนี้พ่อมาอยู่ที่
ขอท่านบูชาเครื่องสักการะบูชาเครื่องไหว้ณจุดนี้สมาคมท่านได้ช่วยเหลือค่าใช้จ่ายสาธารณูปโภค
วัด ที่คำชะโนดนะครับ นะครับ เที่ยแรกคือกันครับผม ได้มาล่ำแถวนี้ดูอยู่
ของคำชะโนด
แต่ว่าบ่มีโอกาสได้มาจักเที่ย
ช่วยเหลือสาธารณประโยชน์
นะครับ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ เที่ยแรกของข้าพเจ้าคือกันได้เนี่ย อยู่ที่วัดเจ้าปู่ศรีสุโธนาคราชนะครับ บรรยากาศจะเป็นยังไงเดี๋ยว
สักการะบูชาดอกไม้
พาพี่น้องเข้าไปเบิ่งครับ
ลานบายสีพญานาคที่ถนน
นี่เป็นบริเวณงานนะครับบริเวณทางเข้า นะครับบริเวณทางเข้า
บายสี
แต่ว่าส่วนที่เข้ามาได้ก็โอ้
เสริมดวงบารมี
ผ่านขั้นตอน
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
หลายเติบ
สีนาคม่วงไว้สีพญานาค
<laughs> ได้ถอดฮอดเกิบเด้
ไหลมาเทมาบายสีนาคประทานพร
เออ งงคือกัน
ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์สมหวังตามความมุ่งมั่น
นะครับนี่ครับ <laughs> ทานโทษเด้อที่ถ่ายให้เบิ่ง
บูชาบายสีพญานาคสามเสียนไว้เสริมดวงบารมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
นะครับ อ่า ได้ถอดเกิบนำเด้อได้ถอดเกิบนำ แล้วคนหลายคนหลายครับคนหลาย
บูชาบัลลังก์ห้าเสียนไว้เสริมบารมี
นะครับเดี๋ยวสิย่างเข้าตรงนี้นะครับบัดนี้ครับ
การเงิน
อันนี้เป็นทางเขานะครับเป็นทางเขาคน
เสริมบารมีด้านการศึกษา
ทางเข้าตรงนี้นะครับ
เสียนไว้เสริมบารมี
ทางเข้าตรงนี้
การศึกษา ขอเป็นบายสี ขอมีบารมีขอเจ้าปู่ศรี
อ่ะ ย่างไปแล้วก็คือทางเข้านะครับพูดพี่น้อง ย่าวัดลาดไปพูดละครับ พูดละครับ ระยะทางจากนี้ข้ามไปพุ่นนะครับก็สี ไก่เติบนะครับไก่เติบ พี่น้องผู้ใดบ่ทันเคยมาก็มาเด้อ <laughs> ผู้ขามาเล่นอยู่แถวๆนี้นะครับ อ่าก็เลยถือโอกาส แวะมานะครับอันนี้เป็น อ่า อันนี้เป็นวังเพิ่นนะครับ อ่านะครับ เที่ยวแรกครับ เที่ยวแรกที่เข้ามาในวัดเพิ่น
พ่อเล่นอยู่ไสน้อมื้อแลง
อ๋อมื้อแลงอยู่อ่าอยู่อยู่อยู่ในบ้านดุงเหรอลูก ไปเด้อ มีคนรู้จักนำ <laughs> แต่ว่าเพิ่นต้องทักเข้าก่อนเด้ <laughs> เพราะจำบ่ได้นะครับ เดี๋ยว จ้างเข้าไปข้างในนะครับ อันนี้ มาแกบ่แม่นว่าให้มามาเบิ่งคนเดียวเด้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งพร้อม อืมถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งพร้อมนะครับ ประมาณระยะทางตรงนี้ นะครับเห็นไหมครับ ประมาณ น่าจะ หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรได้นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรได้นะครับพอสิลั่นยาวๆไปเลยนะ พอเห็นยาวๆไปเลย โอ้ เข้าไปข้างในนี่ เริ่มขลังแล้วครับพี่น้อง เริ่มมีมนต์ขลังแล้ว เริ่มมีมนต์ขลังแล้ว ครับเริ่มมีมนต์ขลังแล้ว โอ้ ซื้อเลขน้ำ ใครเทียบมันออกเนาะห้าศูนย์ศูนย์ห้า อ่าใครเทียบมันออก พี่น้องผู้ใดที่อยากโชคดีก็อย่าลืมซื้อน้ำกันเด้อห้าศูนย์ศูนย์ห้า อันนี้ เป็น ป่านะครับโอ้ย อุดมสมบูรณ์มากครับอุดมสมบูรณ์อีหลีครับพี่น้อง อุดมสมบูรณ์อีหลีนะครับ พูดนะต้นสูง นะครับ อุดมสมบูรณ์อีหลี ถ้าเป็นช่วงตะกี้เนี่ยคือคนคือสิหลายนะครับถ้าเป็นช่วงตะกี้คนคือสิหลาย นะครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง ถ้ามีโอกาสก็มาได้ครับเด้อถ้ามีโอกาสก็มานะครับ พ่อก็มาแต่ได้มา เที่ยนี้เป็นเทื่อแรกนะครับเที่ยนี้เป็นเทื่อแรก
คนไม่เป็นไรมั้ง
นะครับ
ก็ยายเอี้ยงยังเขาอยู่
เข้ามาข้างในนี่ มัน คือยังมีมนต์ขลังล่ะครับพี่น้องคือยังมันจะมีมนต์ มันจะมีมนต์ขลังนะครับมีมนต์ขลัง มีมนต์ขลังนะครับ นะครับฮอด หม่องเพิ่นแล้วนะครับ ฮอดหม่องเจ้าปู่เจ้าย่าแล้วนะครับ
เขามาทางนี้มา
ฮอดหม่องเจ้าปู่เจ้าย่าแล้วครับพี่น้อง
ไม่ใช่เขามาพัก
นะครับ
ซื้อที่ว่าเหรียญ
ศาลเจ้าปู่ศรีสุทโธย่าศรีปทุมมานะครับนี่แหละครับ คุณนะครับนี่คือศาล ปู่นะครับ นะครับ เดี๋ยวเขาย่างเบิ่งทั้งพี่นะครับ ทางไปบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ประสันเพิ่นว่า ก็สิย่างเบิ่งทางไปบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ นะครับ มาแล้วต้องให้พี่น้องได้เบิ่งพร้อมเนาะ ให้พี่น้องได้เบิ่งพร้อม
อ้าวตามความเชื่อนะแล้วแต่ความเชื่อ
อ่ะ มายังไงเนี่ย
มารถสามล้อ
มาสามล้อแล้วบอกสามล้อรอป่ะเนี่ย อ๋อ ครับพี่น้อง อันนี้บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ อันนี้
ไอ้เจี๊ยบมันแล้วว่าตรงนี้หล่น
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ นี่นะครับความเชื่อนะครับ ความเชื่ออยู่ที่จิตใจครับพี่น้องครับ เรามาแล้วครับรู้สึกว่าดีนะครับ อ่า ร่มรื่นดีนะครับอันนี้เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ โอ้ ร่มรื่นมากครับพี่น้องร่มรื่นอีหลีครับ ร่มรื่นอีหลีเด้อร่มรื่นอีหลีพูดนะ เบิ่งเอาโลดครับ ผู้ใดบ่เคยเข้ามากราบมาเด้อครับเด้อมากราบปู่มากราบย่า นะครับมากราบปู่มากราบย่าครับ เอา ให้พี่น้อง ได้เบิ่งแล้วครับร่มรื่นมากครับพี่น้องร่มรื่นมาก ร่มรื่นอีหลีครับ คุณแม่ก็ นะครับ ตั้งเหรียญนะครับ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างย่างไปอีกทางหนึ่งนะครับ
เอาเป็นเฮ็ดอิหยังกัน
ย่างอีกหม้องหนึ่ง อืม อันนี้บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ เดี๋ยวสิไปไหว้ปู่ไหว้ย่านะครับอันนี้ครับ อืม คุณแม่ไป บอกสมาธิตั้งปัจจัยนะครับตั้งเหรียญนะครับ ตั้งเหรียญนะครับ คุณแม่ก็ตั้งเหรียญนะครับ อ่ะ แต่ว่า บรรยากาศอยู่รอบข้างครับพี่น้องดีหลาย ดีหลายครับ ร่มรื่นมากครับ ครั้งอีหลี เดี๋ยวสิขออนุญาตไปกราบไหว้ปู่ย่าครับ แต่ว่าบ่ได้มี อ่า อันนี้มานำเพิ่นครับพี่น้องบ่ได้ซื้อ นะครับ
อ่าครับขยับเข้ามาครับขยับเข้ามา
เอา ไหว้ในดอกนี่ล่ะผู้ข้าก็ได้
นะครับขยับเข้ามายืนตามจุดนะครับยืนในจุดในที่แล้วหันหน้าไปสีก็สู่ตัวเรานะ หันหน้าไปสีก็สู่ตัวเรา อ่าครับหันเสร็จแล้วท่านปัจจัยใส่ใบสีนะปัจจัยใส่ใบสีท่านมีหมากพลูบุหรี่พวงมาลัยมาปัจจัยก็แนบใส่นะครับเออ เราจะได้ถามขอขอโชคขอลาภขอบุญวาสนาขอหน้าที่การงานขอแก้บนขอบนเออเราจะได้ถามขอ ครับก่อนไหลขวาท่านปัจจัยใส่ใบสีท่านมีหมากพลูบุหรี่พวงมาลัยมาปัจจัยก็แนบใส่นะครับเออ ครับถ้าท่านไม่มีหมากพลูบุหรี่พวงมาลัยมามือสิบนิ้วเราที่ฐานขอก็ได้นะครับเออ มือสิบนิ้วเราที่ฐานขอขอโชคขอลาภขอบุญวาสนาขอหน้าที่การงานขอแก้บนขอบนเออ มือสิบนิ้วเราที่ฐานขอ ครับเสร็จแล้วท่านตั้งจิตอธิษฐานบอกชื่อบอกชื่อนามสกุลบ้านตำบลอำเภอจังหวัดนะครับอธิษฐานครับอธิษฐาน หันหน้าไปสีก็สู่ตลา ครับผ่านเสร็จแล้วท่านปัจจัยใส่ใบสีได้
ทางนี้
ปัจจัยใส่ใบสีท่านมีมาภูบุรีพวงมาลัยมาปัจจัยก็แนบใส่นะครับเออ
ย่างไปเบิ่งนะครับ ต้นมะเดื่อยักษ์นะครับ
เราจะได้ที่ถามขอขอโชคขอลาภขอบุญวาสนาขอหน้าที่การงานขอแก้
หกสิบสองเมตรอ่ะ ไปเบิ่งครับพี่น้องได้มาแล้วก็ ต้องไปเบิ่ง
เออ
นะครับ ต้นมะเดื่อยักษ์นะครับ
ครับตอนนี้ขอท่านปัจจัยใส่ใบสี
เข้ามาแล้วมีมนต์ขลังครับพี่น้อง มีมนต์ขลังอีหลีครับ มาแล้วมี มีมนต์ขลัง นะครับ โอ้ ต้นมะเดื่อยักษ์ เห็นแล้วครับพี่น้องครับ นี่นะครับ พี่น้องเด้อ โอ้ ร่มรื่นดีขนาดครับ ร่มรื่นดีขนาดนะครับพี่น้อง ได้มาไหว้เจ้าปู่เจ้าย่าแล้วล่ะครับ แต่ว่าถ้าย่างอ้อมนี่คือสิโดนเติบครับ ขออนุญาตเจ้าปู่เจ้าย่าเด้อนะครับ บรรยากาศดีมากครับพี่น้อง ทางพี่ ย่างออกไปเบิ่งครับว่าเป็นอิหยัง มีต้นมะเดื่อยักษ์ด้วยครับพี่น้อง ต้นมะเดื่อนะครับ ที่พี่น้องเห็นใน ภาพยนตร์ในหนังนั่นแหละครับ สิเป็นที่ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับพี่น้องที่เบิ่งอยู่ในหนังนะครับ ตอนนี้ อันนี้ก็น่าจะเป็นย่างอ้อมนะครับ
เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้เข้าแล้ว เสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์นี้ลงดินแล้ว
ก็ลงก็เบิกเงินมาก่อนแล้วลงมาก่อนไปเบิก
อ๋อเดี๋ยวย้ายตัวเล็กกลับมาแล้ว เดี๋ยววันจันทร์แล้วต่อ
แฟนได้เอาแป้งมาปะ
ตัวหนึ่งใหญ่ครับพี่น้อง
โอ้เหี้ยนี่มันก็เตะเข้าแต่ตัวเอง เกมมึงอ่ะ
ร่มรื่นครับพี่น้องร่มรื่นต้องใช้คำว่าร่มรื่น นะครับ ชมห้องพระโรงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อ๋อน่าสิเวียนไปทางเก่า นะครับ เอา ถ่ายให้เบิ่งให้พี่น้องได้เบิ่งนั่นแหละครับ พี่น้องถ้ามีโอกาสมาเด้อครับเด้อ ตอนนี้ สามโมง สี่สิบนาทีครับพี่น้อง เป็น พื้นที่ที่สมบูรณ์นะครับพี่น้องสมบูรณ์อีหลีครับ ศักดิ์สิทธิ์ก็ว่าได้นะครับศักดิ์สิทธิ์ก็ว่าได้ นะครับพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์เด้อพี่น้องเด้อ
เราถวายของ อ่าพอเสร็จแล้วนะตั้งจิตอธิษฐานบอกชื่อนามสกุลบ้านตำบลอำเภอจังหวัดนะครับอธิษฐานครับอธิษฐาน
น้องดีมนะครับ ลูกดีมกับลูกโจนะครับมาด้วยนะครับเพิ่งมาถึง นะครับลูกดีมกับลูกโจ เรียกเป็นลูกทุ่งนะครับ
อ่าเสร็จแล้ว
เสร็จจากตรงนี้เราก็จะกลับด้วยครับนะครับ
สาธุกายวาจาจิตัง
กลับกับเส้นเก้านี่แหละครับ
อาหังมันทา นาคาธิบดี
อ่ากลับกับเส้นเก้านี่แหละครับพี่น้อง
สีสุโธ วิสุทธิเทวา ปัทมานาคี
นะครับ
วิสุทธิเทวี
แล้วพูดแล้วครับ
โอ เจ มิ ทุติยัมปิกายวาจาจิตัง อาหังมันทา นาคาธิบดีสีสุโธ วิสุทธิเทวา ปัทมา
ตามความประสงค์นะครับ
อันนี้ก็
พี่น้องเรา เดินทางมาอยู่ก็จะปล่อยให้เข้ากราบไหว้อยู่นะครับแต่ถ้าท่านใดที่มาช้าก็คงจะเป็นพรุ่งนี้นะครับก็ขอ
ย่างออกมาหอดข้างนอกแล้วครับพี่น้องครับอันนี้บรรยากาศรอบนอกนะครับบรรยากาศรอบนอก บรรยากาศรอบนอกนะครับ
แจ้งประชาสัมพันธ์บอกพี่น้องญาติธรรมของเราด้วยนะครับท่านใดมีความจุดประสงค์ที่จะมากราบไหว้ขอพร พ่อปู่แม่ย่าครับ
ส่วนหนึ่งนะครับ
ครับในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้นะครับก็ขอ บารมีพ่อปู่แม่ย่าที่ท่านปกป้องคุ้มครอง ลูกหลานลูกเกิดในทุกทุกที่ทุกแห่งนะครับที่ท่านเดินทางมา ขอพร ที่
สาธุสาธุบูชา สาธุ มาลาทรงฤทธิ์ ไว้ที่ควรประดิษฐ์ถวายพระพรชัยขอพระองค์ประทาน โรคาราคีกิเลสมา อันธพาลอันตรธานให้เสื่อมสูญพระเดชคุณพระจันทร์โอยภัยสุขสดใสสวัสดีมีมงคล สุขสดใสด้วยอำนาจบุญบันดล
ในช่วงสถานที่เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ
อันนี้คือทางออกแล้วครับพี่น้องครับทางออกนะครับ จะเป็นรูปของ นะครับ พระพุทธรูปนะครับ พี่น้อง สวยงามมากครับพี่น้องพี่น้องอ่าถ้ามีเวลาก็ลองเข้ามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็น่าจะเป็นวิหารนะครับ เพิ่งที่สร้างนะครับเพิ่งสร้าง น่าจะเพิ่งสร้างเสร็จนะครับ สวยงามมากครับสวยงามมากครับ สวยงามมาก อันนี้คือขาออกแล้วครับพี่น้องอันนี้คือขาออกแล้ว นะครับ แต่ว่าสำคัญสุดก็คือ คนขายลอตเตอรี่หลายหลายครับพี่น้อง <laughs> ผมกาก็เลยซื้อไปแล้วครับ เอ่อ ผมกาก็เลยซื้อไปแล้วครับคนขายลอตเตอรี่หลายครับครับ อ่ะ สิกลับแล้วครับพี่น้องครับวันนี้ครับ ครับ ใส่เวลายางประมาณ ชั่วโมงหนึ่งนะครับชั่วโมงกว่าๆนะครับ ตอนนี้ก็ สิกลับแล้วครับวันนี้ครับ <laughs> สิเบิ่งลูกๆแล้วครับวันนี้ครับ มีโอกาสนะครับพี่น้องถ้ามีโอกาสก็ลองเข้ามาแวะเบิ่งนะครับลองเข้ามาแวะเบิ่งนะครับ อ่า อยู่ที่นะครับคำชะโนดนี่แหละครับพี่น้องพี่น้องลองเข้ามาเบิ่งนะครับ ศักดิ์สิทธิ์อีหลีครับพี่น้องเข้าไปแล้วมีมนต์ขลังเลยครับเข้าไปแล้วมีมนต์ขลัง อยากให้พี่น้องเข้ามาเบิ่งครับ เที่ยวเมืองไทยนะครับ เที่ยวเมืองไทยสนับสนุนนะครับ บ้านเฮากะซอยกันมาเที่ยวนะครับซอยกันมาเบิ่งมาแย่งกันครับ เอามื้อนี้อำลาพระจากพี่น้องไปสักก่อน นะครับเที่ยวแรกของคำพูดด้วยกันครับ สวัสดีครับ